วันนี้สวยเด้อ
เคยบ่
สวยดิงวดนี้นั่น
แสดงว่าแม่มาเตรียมวันนี้
จับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเร็ว
เอาผู้ใดผู้ใดผู้ใด
อายเพิ่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อายแล้วเห็นกล่อง
เป็นแนวใหม่บัดนี้
หึ คือเป็นจังสั้น ฮะ
ไอพ่นมาสั่น
น้องไอพ่น ไปซี่ให้อีกแน่ไปซี่ให้อีกแน่
มันสิออกอีกบ่เนี่ย มันเหลือตัวใดบ่ทันออกเบิ่งไว้เดี๋ยวไป
เบิ่งไว้แล้วเบิ่งไว้แล้วผลนี่นี่ งวดว่า
ผู้แม่น่ะ
บ่ได้ซื้อ
บ่ซื้อคือกันเพราะกันเว้ากันนั่นบ่เอาไปมาลืมจ้อย มึงดูเพิ่นซี่เพิ่นบ่ซี่นิดเลขเก่า
แต่เพิ่นเรียน อันนั้นสี่เว้นสี่
แม่นเพิ่น
ทำอะไรเดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เลข2เลข 7
ฮะทำอะไร นี่แหละครับน้องไอพ่นที่ไปซี่
สี่เลขนะ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถนะ ไอพ่นครับ ไอพ่นครับ เลขสิออกตัวใดลูก
เลขจะออกตัวไหนครับ ฮะ ฟังฟัง
3 4 6ไปแล้วลาไปวัน
ตัวใดก็ลูก หึ บ่ไม่บ่ไม่ฟังบ่ทัน
พี่น้องฟังท่านบ่อย่าถามลำไล่ถามเด็กน้อย
บ่ เพิ่นวางซั่น
เพิ่นว่าจังสั้นทายเอาข่อยนำ พี่น้องได้ยินบ่วังหัน ได้ยินบ่ครับ
นี่ เจ้าฟังท่านบ่บัดนี้
ฟังท่าน
เจ้าได้ยินว่าจังไหน
3 G 6
ว่า
แม่น
โอ้เจ้าได้ยินว่าซั่นบ่
3 G 6นี่แหละครับน้องไอพ่นนะครับ
บ่มีไผแดงเด้อ
อืม
แท้นั่น
เป็นแสดงร้าย
บ่มีไห้
บ่มีให้
ผลอย่างเดียว
บ่มีให้พี่น้อง
งวดก่อนนี่ งวดก่อนเพิ่นซี่เลขตัวนี้เพิ่นมาเบิ่งไว้แล้วนะเนาะ เบิ่งไว้แล้วว่าซั่นค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
มาดูมาดูไอพ่น
เนี่ยเพิ่นซี่
มาดู
ก่อนนี่เพิ่นซี่เลข
งวดก่อนนี่ชี้ตัวไหน
เลข2
ไปแบบไปสี่แล้ว
งวดนี้บ่แม่นบ่มีเลย งวดก่อนนี่บ่มีผู้ถามนี่เนาะแม่นบ่ได้ถามเพิ่นบ่
ที่แรกยางอ้อม
อ่อนกับบ่ได้อยู่คือกันเห็นแต่แม่อยู่
มีแต่ย่ายเดียนอยู่
จ้าอ่อนไปเห็น
ยางอ้อม
เห็นแต่แม่อยู่
อ๋อยางอ้อมรถ
ยางอ้อมรถ ยางอ้อมรถกะซี่แล้วล่ะ นั่นนั่นไปอีกแล้วพี่น้อง
อืม
บาดนี้มา
ซี่ตัวใด
ฟังฟังพี่น้องฟัง46
46ตัวใดลูก ตัวใด ตัวใดลูก ตัวนี้
ดูนะรับบอลละ
ตัวใดก็ลูก
มีให้ก็ขายให้มีหน้าก็ขายหน้า ไม่เอาก้อย
ออกตัวใด
ยายมาฟังน้ำกันเจ้ามานั่งน้ำหลานนู่นนี่
ฟังสิ้นแล้ว
มาฟังสิ้นเจ้าก็มานั่งรถ
2 3 4
อาจารย์ไง
งวดนี้46กับ9
2 3 4 6 6 8 9
โอ้ย
คุณยายเพิ่นบอกงวดก่อนนี่เด้มันก็มี2662เด้ แม่นบ่คุณยายถูกบ่
เราบ่ได้อยู่มื้อนั้น มีแต่ยายเดียน
น่ะ นี่แหละก็สิได้มาหาน้อง งวดก่อนเพิ่นมาสี่จังซี่ล่ะ เบิ่งไว้แล้วว่าซั่น
ตัวใดตัวใด ตัวใดใช้เลขนะ โอ้ยไทยกันเองมาเลย โอ้ย ไทยกันเองมา นี่หรอก ไปบอกมันด้วย นั่นรถมารถมา
โอ้ยรถมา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 
อันนี่ไอ้แดงตีตัวแดงมาเอาเข้าตี
รถรถรถ
โอ้ยรถมา
บ่อยู่จ้ะ อันไหนรอบบัตรเนี่ยก็คือหูจักนั่งเล่า
ฮะเอาเอาเอา เอา
จ้ะ
เอา
เดี๋ยวค่อยไปรถไปก่อน
ฟังเอาเด้อพี่น้องฟังเอา ฟังเอาฟังเอา
รถไปก่อน
รถไปก่อนสามเนี่ยคือตัวเอลสาม
ฮะ
เป็นสาคือเป็นหยัง
เมื่อรุ่นมือรุ่นจะได้ขี่ขั้นใหม่มาบ่บัน
ต่อออกมาแล้ว
เออ ยังออกอีกอยู่บ่ลูกบานนี่
ตัวไหน
ไปซี่หูนั่นนั่น
นั่น 46
นั่น 46กับ9 46กับ9งวดก้อนนี่42 47 46งวดนี้46กับ9สองมือเลย สองมือสองตัวเลย สุดยอด พี่น้อง
แม่นอีหลีบ่
อืม
แม่นอีหลีบ่ นั่นล่ะ ใส่ตัวไหน
46กับ9แน่นอนพี่น้องเอ้ย
หึ เอากับ
จับเอาจับเอา
มันก็บ่แน่ดิยายเลขสี่ตัวนี่นี่แต่งวดว่างหันยังออกสองตัว ยังออก
ซับเอาสิ
62 แม่น เอา งวดนี้น้อง ไอพ่นสี่เลข69แม่นบ่ แม่นบ่
แม่น
ออกแท้บ่
นี
ออกแท้
่
ตัวใดออกแท้ตัวใด ใส่ใส่ตัวออกแท้ ใส่
ตัวได้ออกแท้ลูก
ใส่ตัวออกแท้
สี่
เอาสิ
หกกับเก้า
นั่น แม่นี่หลีที่งวดก่อนน้องสี่เลข2เลข6เลข7งวดนี้สี่แต่6กับ9นั่น
สี่หกกับ
แบบนี้ไม่ต้องแบบนี้
แบบนี้ต้องแบบนี้
ออกแท้ ออกแท้เนาะ ครับ
ครับจ้ะ
ครับผมอ้าวพี่น้อง น้องไอพ่นบอกแล้วงวดนี้งวดก่อนบอก6226ปรากฏว่าออก สองตัวล่างตรงๆงวดนี้บอก69เด้อพี่น้องเด้อ ตัวที่น้องไอพ่นย้ำ บ่อยที่สุด ขอบคุณครับน้องไอพ่นออกขอบคุณครับ เฮงเฮงมันมันเฮงเฮงปังปังเด้อจ้าพี่น้อง
69ตัวเพิ่นซี่เน้นๆพี่น้อง69เด้อ งวดก่อน42 47 46ออก62งวดนี้ มาซื้อมาซี่69
ซี่อีกดูลูกใส่
งวดหน้าสิขี่คันใหม่มาบาดนี้
ซี่บอกย่าอีกดูเร็วๆ
แม่เด็กกับมัน
ตัวใด
สวัสดี
ใส่ซี่ไหมซี่ไหม ออกแท้น่ะนะ
แบบลองกำดี
เอาสรุปแล้วพี่น้อง69 69เด้อ
เอา69 นี่แหละจ้ะ
กับ 346ที่เพิ่นเว้าที่แรกต้นคลิป346ตอนเพิ่นนั่งอยู่นี่นะครับ
จ้ะ
ตอนเพิ่นนั่งอยู่มุมนี้นะครับนี่ นั่งอยู่มุมนี้ บัดนี้มาสี่รถ46กับ9เอาบ่แน่นะครับอาจจะเป็นไปได้คือกันเอาพี่น้องมันๆกันครับ อะไรลูกอยู่ในแบงค์ร้อยน่ะ
ได้ยังลูก
เลขอีหยังลูกอยู่ในแบงค์ร้อยเด้อ
เลขยังเลขยัง
อุ้ย
เลขยังลูก
61
ฟังน้องเว้า
61เรียกอะไรลูก
ตัวใดเลขหยัง
ตัวใดลูกเลขยัง
บด บูด
เล่นแล้ววันนี้